นกหวีดดังครับเริ่มแล้วครับป๊าบเขาให้ประตู ไอเชียร์ดังๆเนี่ยเหมือนมีอะไรปลายสตั๊ดอยู่
พี่น้อยใครอันดับสูงกว่ากันเนี่ย
เหรอ คู่นี้บอกซะก่อนสูสีนะครับ โนนแห่ซิตี้เนี่ยอยู่ในอันดับ 9 ของตารางส่วน VS บุรพาอยู่อันดับ 10 ของตาราง เสีย อันดับ 9 อันดับ 10 เจอกัน <laughs> ให้ดูเลยเห็นไหม สูสีนะครับคู่นี้ถือว่าสนุกนะฮะ ลูกนี้หลุดออกไป ยังไงครับลูกนี้ จากโอ้โหไม่ทำแม่โดนดักไว้ได้ โนนแฮซิตี้นี่ไหลมาหมายเลข12มองจะให้ใครไหมยังไม่ให้ยังล็อกอยู่จ่ายไปเบาๆลูกนี้จะยิงแต่ไม่ยิงครับจิ้มเลยยังจิ้มได้อยู่แล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับ เอาแล้วครับแม่โนนแห่ โอ้โหผู้เล่นหมายเลข12นะครับโนนแห่ซิตี้นะครับแม่ลูกนี้ ยิงเข้าไปเสียบเสาสอง
ผมไม่ต้องไหว้
องลี
ผมเพิ่งจะ18นะให้เขาสวัสดีผม
ไหน21
เอางั้นเลยเหรอพี่ ไม่ผมนึกว่า ต้องหวัดดีเขา เป็น เดี๋ยวหยิบกล้องถ่ายรูปไปนะ
หอมแก้มเลยดีกว่าไม่ต้องหวัดดี
<laughs> ผมเหยียบปะเนี่ย รุ่นเดียวกันดูหน้าแล้วรุ่นเดียวกันพี่
เริ่มเล่นจากประตู
ผมดูแล้วผมบอกเขาตั้งแต่ก่อนเตะแล้ว
อันตรายอยู่เลยนะ ชิปโด่งมาลูกนี้โดนสกัดไว้ได้ เวทบุรพาได้บอล ให้ไปลูกนี้โอ้โหนั่นดึงกลับหลังไป จ่ายไปนะครับไหลไปข้างเส้น ยิงเลยลูกนี้แม่เพราะว่าเพื่อนไม่มีใครเติมขึ้นมานะครับต้องตัดสินใจยิงเลย
เดี๋ยวหายใจไม่ออก เดี๋ยวดูคืนนี้เป็นเรื่อง
ทำไม ไม่น่าไปเล่น โนนแห่นะครับโอ้โหได้บอลนะครับชิงมาหมายเลข2ผู้ที่ทำประตูแรก ที่ไม่ลูกไม่ตรงกรอบนะครับหมายตอนนี้นำอยู่1-0ในครึ่งแรก
พี่แมน ยังไงเนี่ยพี่แมน
แต่นอนอย่างนั้นหลับสักแป๊บนึง ไอ้หลับกูไม่ว่าหรอกแต่แม่งยกพัดลมกูไปเลยนะ
ผมกลัวจะช็อกก็ดี ผมกลัวจะช็อกก่อนนะดิพี่ ฮืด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 อย่างเงี้ย
โอ้โหมันยังไม่แก่ขนาดนั้น
ไม่ผม
เอาครับลูกความพันแข้งพันขากันนะครับโอ้โห
ไปกินเหล้าเยอะนะพี่ อย่างพี่
ไปลูกนี้
อย่าง
โอ้โหสไลด์ดักไว้ได้
เพิ่งมากิน ตอนค่ำๆเขากินตั้งแต่บ่าย
ใช่พอมาเห็นมันกินเลย
ผมเห็นเขาบ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองเขากิน
แต่ว่ามันเบียร์มันกินเบียร์ไม่ใช่เหล้าถ้าเป็นเหล้านะน็อกแล้ว
อืม
เบียร์มันส่างเร็วไงกินแล้วหยุดสักแป๊บนึงนะส่างแล้ว
อืม แต่ก็ปะสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็ได้
หยุดสักครึ่งชั่วโมงก็ส่างแล้วเบียร์
ยิงไกลลูกนี้แหม โอ้ย นะครับเวียดบุรพาไหลมาให้เพื่อน ยิงไปติด โนนแห่ได้บอล อย่างบอลยังอยู่ดึงกลับหลังมา เปิดโด่งลูกนี้ถึงประตู ถูกวางบอลเร็วเลยมงแต่ว่าบอลยังไงครับยังอยู่กับใครแอบไหลคืน อยู่นะครับหมายเลข9นนแห่ ไหลคืนอ้าวลูกนี้ไม่รู้กัน ยิงลูกนี้โอ้โหประตูเซฟ เปิดเข้ามาดังเตะตัดสกัดไว้ได้โอ้โหจังหวะให้แม่เมื่อสักครู่ถ้าเป็นประตูนี่ถือว่า เป็นการผิดพลาดเลยนะครับจ่ายคืนหลังแต่ไม่รู้กัน
เหมือนเดิมเลย นั่นจ่ายนี่วิ่ง ไปพร้อมกันเลยนะ
มาแล้วครับทุ่มเข้ามา ปั๊บจับบอลไว้ ไหลไปได้ชิปเข้ามาตรงกลางครับยังได้อยู่ ไหลไปยิงไหมแล้วก็ยิงติด เปิดโด่งลูกนี้โอ้จะยิงเลย เป็นลูก ตั้งเตะจากประตูเอาออกประตูลงหัวทิ่ม
พี่วางไว้นี่ก่อนก็ได้มีศพขึ้นอืดอยู่ข้างในพี่ใจเย็น เอาขึ้นอืดอยู่ข้างในวางไว้ก่อนก็ได้ วางไว้เลยครับขอบคุณมากครับพี่
มา ไหลเข้าไป ไปมานิ่มๆนะครับ
ไปเล่นเมื่อ
หมายเลข12ดูจะพลิกไปตรงนี้อ้าวไปได้อยู่ครับ
ประมาณ20 ปี
โอ้โหลูกนี้เบาไปนิดนึงโดนดักไว้ได้
ใจชอบนะแต่บางที
ชิปโด่งมาโอ้โหกระโดดแย่งกันมง
20 กว่าปีแล้วผมเล่นตลอดนะ
คืนหลังแถวสองยิง
ก่อนไปก็จะเล่นกับพวกรุ่นพี่อายุ40 กว่างั้นเลยเดี๋ยวนี้คือแบบมันเหมือนกับมันย้ายบ้านกันกระจายออกไปกันอยู่ ไกลๆกันน่ะพี่มันก็รวมตัวกันไม่ค่อยได้ไง
โนนแห่ได้บอล หลอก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 โอ้ย
เท้าสบายไม่เมา
ฟาวครับฟาวตั้งแต่จังหวะแรกนะครับ เห็นเป็นลูกเสียเปรียบนะครับผู้ตัดสินเลยเป่าให้นะครับแต่ถ้าเป็นลูกได้เปรียบนะผู้ตัดสินเขาจะปล่อยครับปล่อยให้เล่นไปนะครับ
รถจอดนี่ผมประจำรถผมจอดตรงนั้นผมเอาแล้วผมจอดนี่
ยังไม่ถ่ายแล้ว
ได้เลยคนเจอด่าน นี่ล่ะขากลับที่มีด่านป่ะ มันจะมีอยู่ช่วง ถ้าเสียออกกาญจนาก็คืออย่างเงี้ยรถไม่มี
จากด้านข้าง เจาะเข้ามาตรงกลางลูกนี้โอ้โหจับบอลแล้วก็ฉกออกมายังได้อยู่นะครับโอ้จับบอลได้แล้วก็ยังไม่ยิงยิงลูกนี้โอ้ย ปัดไว้ได้นะครับผู้รักษาประตู เป็นลูกพักผู้เล่นนะครับพักผู้รักษาประตูนะครับ เป็นลูกเตะจากมุม
ไม่แน่ใจ อย่าไปคุยมาดิ
เล่นมาเลียด ยิงมาลูกนี้โอ้โหปัดไว้ได้ประตูเห็นนะครับ นี่เป็นลูกอันตราย ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง เปิดโด่งมา
คือถ้าอากาศครึ้มๆเนี่ยมันจะไม่ตั้งด่าน
จ่ายกับว่าอ้าวครับถึงนะครับลูกนี้ยิงเข้ามาลูกนี้โอ้ย ยังอยู่นะครับแม่ประตูคว้าไว้ได้ ประตูโนนแห่เปิดโด่งมาแล้วก็ออกไป อยู่ครับ แหมดูโดนจิ้มออกไป เวชบุรพานะครับเป็นฝ่ายได้พุ่งเข้ามา
ก็เล่นแทนเมื่อกี้พวกพี่ลงไปเล่นแทน
แม่ลูกนี้แรง แรงแรง1-0นะครับโนนแห่ซิตี้นะครับนำเวชบุรพาอยู่ ในครึ่งแรก เข้าไป เปิดโด่งมาพักบอลไว้ ยิงตรงนี้
อืม
เช้าผมตื่นมาแม่งกระดิกตัวไม่ได้นะแม่ง
ยังหายใจอยู่
ตึงไปหมดอ่ะ
เดี๋ยวมันหายใจมันยังหายใจอยู่
ยิงไปติดยิงซ้ำไป
ซื้อรองเท้าเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวผมจะมาเตะบอลกับเพื่อนแล้วพี่
เท่าไหร่อ่ะ
2,000พี่
เป็นของอะไรอ่ะ
อาดิดาสพี่
แท้ป่ะ แท้หรือก๊อป
แท้แต่ว่าเป็นเหมือนเขารับมาแบบแท้มีตำหนิไงพี่
อ๋อจริงอ่ะ
อืม
หายมาขายตอนกูไม่มีตังค์
ครับผม ข้าวโพด
ผมเหรอพี่ให้ผมเหรอ
อ๋อเฟี้ยงขึ้นมาแล้วกัน
เดี๋ยวก็โดดงับเอา
มาส่งอย่างนี้จะเอากันยังไง
จะเอากันยังไงเอาพี่ก็ถามแปลกๆจะเอายังไง
ไม่ใช่ ข้าวโพดจะเอายังไง ฮะ ดีมาก ขอให้บอลโดนอีกรอบ ไม่เป็นไรครับ
พี่ดูสภาพด้วยพี่เนก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องหรอก ขอบคุณมาก
ไปยังไงเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลเนี่ย
ให้เสียกับพี่เปรมกินหน่อย ให้เสียจรัดดีกว่าวันนี้มานั่งตั้งแต่เย็นเลย
เมื่อกี้ทีมเสียแพ้อะไรพี่
ผมเมาผมจะกลับบ้านนอนแล้ว
นี่เสียจรัด เลิศรัชนีกรนะครับ เป็นสปอนเซอร์นะครับ ในการจัดการแข่งขันนะครับแล้วก็ยังมีคุณวิรพงษ์หานประสบวัฒน์นะครับแล้วมีร้านจิวเวลรี่นะครับสอรัชนีแล้วก็สยามสวิตนี่เห็นไหม
เข้าพี่
แล้วก็เข้าไปแล้ว เอาละครับเสมอกันแล้ว1-1สนุกแล้วครับเอาแล้วมีเสียงตบมือแล้วรู้แล้ว
เป็นอันรู้กันนะ
อาร์เซนอลต่อเยอะอ่ะ
เป็นอันรู้กันนะครับ
เป็นอันรู้กันนะ
แล้วก็มีดีปรินติ้งนะครับเจ้าของร้านน็อกอยู่ข้างบนแล้ว แล้วก็
อยู่ข้างบนครับ
บ่อพิมลมาศนะครับเป็นทีมของพี่น้อยพี่น้อยพี่แสบที่จัดการแข่งขันนะครับ แล้วขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วย ไพจิตรสปอร์ต เป็นลูกเตะจากมุม ชิปเข้ามาลูกนี้มงแล้วก็ ออกไป1-1โอ้โหทุ่มไกลหน้าประตูเลยประตูฟ้าไว้หน้าประตูแล้วก็คว้างบอลยาวมาเอาแล้วครับ1-1พักบอล เอาแล้วครับอ้าวลูกนี้ โอ้ผู้ตัดสินบอกมีการ
ใช้มือ
ผลักดึง เปิดโด่งลูกนี้แม่ เปิดโด่งมาอีกทีหนึ่งพักบอลไว้ เวทบุรพาไหลมาตรงกลางเบาๆนะครับจ่ายให้ไปตรงกลางเนี่ยชิงกลับมานะครับมองหาเพื่อนจะยิงไกลแล้วลูกนี้ยิงไปติด เอ้ายังดักไว้ได้ยิงไกลลูกนี้จะโอ้โหยัง จะยิงไม่ยิงไม่ยิงยังไม่ยิงดึงบอลแย่งกันขึ้นไปจิ้มมาตรงกลางแล้วก็ยังไงยิงติดบล็อกอีกแล้ว โอ้โหแล้วโดนแห่ตอนนี้โดนโอ้โหโดนบุกเลยครับ ยิง 3-4 ดอก
อะไรพี่
เออเอาหันพัดลมมาให้หน่อย
เอาจ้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 า
จะลงข้างล่างก่อนใช่ไหมล่ะ จ้ะหันพัดลมให้พี่หน่อย
ไปดีผมตัวนึง
ขอบคุณมาก
จะไปไหนก็ไปเลยพี่
ครับ
เออเออ จะอ่าจะไปพักผ่อนสงบสติอารมณ์แป๊บ
เอาละครับ แย่งบอลกันเนี่ยยังได้อยู่ที่เวสบุรพาไหมาลูกนี้โดนดักไว้ได้โอ้โหชิปลูกนี้ไป ไม่มีเพื่อนนะครับแหมเป็นฝ่ายตรงข้ามมาไปยืนอยู่ เวสบุรพายังเป็นฝ่าย เติมเกมบุกอยู่ในช่วงนี้ ยิงไปติดอีกแล้วหม่งสกัดนะครับโนนแฮ ได้บอลเอาติดแล้วก็ลูกนี้เอานะครับ
เอาไปไหนเอามานี่ดิเดี๋ยวผมไม่มี
จะได้โต้กลับ
โอ้โหไหวไหมเนี่ยพี่แมนเตะบอลก็จะเป็นลมแหละไม่เป็นลมแหละเอ๊ยยังไงของพี่แมนเนี่ย ก็บอกว่าอย่าเตะอย่าเตะก็ไม่เชื่อ
อ้าวลูกนี้ฟาวล์นะครับ ขัดขวางการเล่นนะครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วย ผู้ตัดสินบอกให้ฟังเสียงนกหวีดนะครับรอเสียงนกหวีด รอสัญญาณนกหวีดอย่างเดียว ตั้งกำแพง ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ แหมฮีทเดียว ลูกตั้งเตะจากประตู ยังได้บอลอยู่ครับนนท์แฮ ไหลเข้าไปให้เพื่อนไหลเบาๆเรื่องนี้โอ้โหเบาไปหน่อยนึงแต่ยังดักไว้ได้นะครับ ยิงไกลไม่ตรงกรอบ โอ้โหกดเต็มข้อเลยครับ
แอกตาเดียวอ่ะ ไม่5 เมตรกันนะเว้ย รับไม่รับไม่รับ
ลูกนี้หลุดออกข้างไป
นัด กลับสาทรเดี๋ยวโทรหาพี่ด้วยว่ามีด่านหรือเปล่านะโทรหาพี่ด้วยปั๊มปตทอย่าลืมนะเพราะเดี๋ยวเสียกลับ นะ เกี่ยว นี่เดี๋ยวให้เด็กถาม ผมว่าไม่มีเพราะว่าขึ้นชื่อ คนละทีมไม่น่ามีพี่น้อย
ไอ้ไม่น่ามีไม่น่ามีเนี่ยโดนมาเยอะแล้ว
กลัวที่ไหนอ่ะ
กลัวที่นี่แหละ
ตรงไหนพี่น้อยตรงไหน
นะครับ
ปตทตรงไหน
ไป
ปตทปั๊มเจ็ตเนี่ย
ตรงเนี้ยผมเข้ากลับบ้านไม่เห็นมีสักวันอ่ะตัวอาทิตย์อ่ะผมกลับ5 ทุ่มอ่ะ
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
มีตรงไหนครับ
มีหน้าสนามเนี่ย ยิงลูกนี้ ไอ้ตรงกรอบอีกแค่แม่มันเบานะครับลูกมันบดมีการเปลี่ยนตัวนะครับโดนแห่นะครับเปลี่ยนผู้เล่นเอาหมายเลข5ลงไปแทน ใคร เอ้าไอ้นี่ใส่เสื้อแมนยูมาไง
ซื้อตัวมาพี่
ซื้อตัวมาอ๋อซื้อตัวมาแต่ยังไม่ได้ซื้อเสื้อให้
ใช่พี่ยังทำสกรีนเสื้อไม่เสร็จ
ซื้อตัวแต่ไม่ซื้อเสื้อให้เลยใส่เสื้อแมนยูก่อน
นี่ก็แมนยูไม่เห็นเลย
มาดึงเพอร์ซี่
เพอร์ซี่เหรอ
ผมไม่ค่อยชอบกินเหล้ากินเบียร์ครับ ผู้หญิงอิสลาม ผู้หญิงไป อ๋อพี่ติ๋มไปรอมฎอน พี่น้อย
ยิงไกลนะครับโอ้โหลูกนี้กึ่งยิงกึ่งเปิดนะครับ เพื่อนยกนิ้วโป้งเลยผมโกรธมึงแล้ว
เขาบอกให้เยี่ยมพี่
อ๋อบอกว่าเยี่ยมเหรอ
VS บูรพานั้น
ยัง 1-1 อยู่
VS บูรพา VS บูรพา
เอาเลยลูกนี้โอ้โห มีการเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับโนแห่หมายเลข12นะครับลงไปแทนใครครับ
นี่ไปด้วยนี่ให้เขาด้วย
นี่เป็นอะไรแย่งกันออกอ่ะ
หมดแรง
ต่างจะหมดทั้งคู่ เปลี่ยนเบอร์10ออกมานะครับไม่2ลงไปแทน เปิดโด่งเลย สกัดไว้ได้เวชบุรพาแต่ออกนะครับลูกนี้ โอ้โหลูกพี่แสบขยันเลยเก็บขยะทิ้งด้วย
ป๋าไปไหนหมด ไปไหนกันหมด
เสียจรัสครับ เหมือนเลี้ยงเขาไม่อิ่มอ่ะมาซื้อข้าวโพดกินให้เราอายซะงั้น เหมือนเมื่อกี้กินข้าวกันไม่อิ่มหรือไงวะ
เราอายหรือเราหิว
ไม่ใช่เมื่อกี้เราพบกินกันก็นั่งกินกันเต็ม
กลาง
เสียก็ถามเอาอะไรไหมอิ่มแล้วอิ่มแล้วเอาลูกนี้เข้าไหมครับโอ้โห ผู้รักษาประตูนะครับวิ่งออกมาพอดีจังหวะสวนทางกันนะครับแม่จิ้มบอลผ่านผู้รักษาประตูเข้าไป
เอไปยิง
โนนแห่ขึ้นนำ2-1
คนไหนเนี่ยบางชูนิ้วให้แล้วเนี่ย
เรื่องของเรื่องคือในร้านไม่มีข้าวโพดขายเขาอยากกินข้าวโพด ไม่พาไปนู่นเลย ไปโคราชอ่ะ
ได้ไหมพี่โคราช
ข้าวโพดเยอะ ไปไล่ข้าวโพด เนี่ยพาไปหักข้าวโพดให้เข็ด เอาแล้วครับโอ้เวียดบุรพานี่แม่เสียประตูเมื่อสักครู่นี้แม่ แบบกระชั้นชิดเลยนะครับ แน่นนแห่นี่เปลี่ยนตัวมา2ตัวนี้เป็นผลเลยนะครับ แล้วก็จะทดเวลาเจ็บนะครับ1นาทีนะครับในครึ่งแรก2-1อยู่ทดเวลาเจ็บ1นาทีนะครับโนนแห่ซิตี้นะครับนำ VS บุรพาอยู่
วันนี้1,000เลยเหรอ
ไหลเข้าไปตรงกลางลูกนี้จับแล้วก็ยังครับยังอยู่ครับจะไปแล้วครับโอ้โหโดนดักไว้ได้ แม้ถ้าไม่มีบุคคลคนนั้นนะ
วันนี้แม่ไม่มา
แต่ก็ยังได้ฟาวอยู่
แม่ไปเที่ยวต่อ
ขอโทษขอโพยกันนะครับ
ไปกี่วัน2 วัน
ธรรมดาครับการแข่งขันนะครับกีฬานะครับยิ่งฟุตบอลด้วยในบ้านเรานะครับยิงเราเตะกันการกัดอย่างนี้นะครับทุกคนล้วนแต่คุ้นหน้าคุ้นตาและก็คุ้นเคยกันดี
แม่สาวมาวันนี้ลื่น
ในสนามนี้เหมือนศัตรูที่โกรธกันมาหลายชาติแต่พอหมดเวลาการแข่งขันทุกคนก็คือเพื่อนกันที่รักเกมกีฬาฟุตบอลด้วยกันทุกคน
มีคนขับรถให้
ยิงลูกนี้โอ้โหจะหลอกนะครับแต่ลูกนี้เล่นสูตรนะครับแต่ทางนี้รู้ทันนะครับโดนแห่จิบมาเอาหลุดนอกประตูโอ้ยังได้อยู่ที่ไปที่แล้วก็ไม่ตรงกรอบโอ้ย โอ้โหแล้วเวลาก็จะหมดแล้วนะครับจะ หมดแล้วด้วย โอ้2-1โอ้ถ้าได้ลูกมาสักครู่นี้เป็น 3-1 นี่จะเดือดร้อนใหญ่นะครับเวสบุรพาดีนะครับยัง 2-1 อยู่